วันนี้ที่พัทยามีงานค่ะงานประจำปีเนาะแล้วก็มีการ วิ่งมาราธอนด้วยค่ะถนนปิดช่วงเช้าเนาะ2 วัน ซึ่งคุณซีเจก็มีไอเดียก็คือมีความคิดแบบว่าพาเด็กๆเช่ารถนะคะขับรถออกนอกเมืองดีกว่า ซึ่งคุณซีเจก็ตั้งใจจะพาพี่ทารากอนนะคะไปเที่ยว ที่ห้าง ที่รังสิตค่ะเป็นห้างที่แบบว่าเหมือนกับห้างพันทิปสมัยก่อนเนาะที่มีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มี กิจกรรมของวัยรุ่นเยอะแยะเลยค่ะหลังจากนั้นก็พา น้องน้ำรินนะคะมาเที่ยว ที่พิพิธภัณฑ์ค่ะก็อยู่ใกล้ๆกันกับที่แถวรังสิตนะคะก็เป็นอะไรที่สวยงามค่ะเข้ามาชม พาเด็กๆเข้ามารับชมนะคะความสวยงามของงานฝีมืองานศิลปะของ คนไทยค่ะภาพต่างๆแล้วก็รูปปั้นเนาะซึ่งจะบอกว่าน้องน้ำรินนะคะมีความสนใจ มากๆค่ะในการชมนะคะชมความสวยงามของภาพ ที่แขวนตามผนังนะคะ ซึ่งสวยงามมากค่ะนิวจำไม่ได้นะคะว่าพิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ชื่อว่าอะไรนะคะนิว ลืมที่จะอ่านชื่อค่ะแล้วก็ลืมที่จะมาบอกเพื่อนๆด้วยเนาะแต่ว่าจากที่จำไม่ผิดนะคะพิพิธภัณฑ์นี้ก็คือของคุณ สามีเป็นของคุณสามีเป็นสามีของคุณพูดผิดสิของคุณตั๊กบงกชค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ นิวแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะซึ่งนิวก็ชอบภาพนี้มากค่ะเป็นภาพวาดของกินรีค่ะสวยงาม คือมีหลายๆภาพที่แบบว่าสะท้อนความคิด ของแบบว่า ยังไงผิดชอบชั่วดีเนาะ เป็นแบบว่าให้ภาพเล่าเรื่องค่ะคือสวยงามมาก แล้วก็ นิวชอบภาพนี้อีกภาพนึงค่ะเป็นอะไรที่แบบว่าล้ำลึกเนาะถึง สมัยเด็กๆเนาะเนี่ยมีศาลาที่อยู่ริมน้ำเนาะหลังจากนั้นก็กลับมาที่ โรงแรมค่ะฝนตกด้วยน่าเบื่อค่ะมรสุมเนาะช่วงนี้